สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอบคำถามแฟนคลับ อุ๊ จะว่าตอบคำถามก็บ่แม่น เฮามา
นิดหน่อย แล่น แล่น
อ่ะ แม่นหยังเนาะ
รถไฟมา
<laughs> แฟนคลับเพิ่นคอมเมนต์มาว่าลูกน้องสาวเพิ่นน่ะ บ่ค่อยสุงสิงกับญาติทางแม่จั่งซี้นะ
ไม่ค่อยสุงสิงคืออะไรเหรอ
เดี๋ยวฟังแม่อ่านก่อนเดี๋ยวแม่สิลืม
โอเค
บ่ค่อยสุงสิงกับพี่น้องทางแม่ เห็นเป็นจั่งซั้น เฮาก็เลยบ่ค่อยสนใจ เพิ่นว่า คือจั่งยามไปไทยนะ บ่สุงสิง มาแต่โตจั่งซี้นะ
มาแต่โต
บ่ค่อยสุงสิงก็คือไม่ค่อยยุ่งกับญาติทางแม่อะไร ไม่ยุ่ง ไม่สนใจ ไม่อะไรอย่างเงี้ย กับญาติทางแม่ ฟังแม่ไหมนี่
ฟังอยู่
ไม่
ตกใจ หนูงง
เขาบอกว่าญาติทางนั้นน่ะ หลานสาวอ่ะ ไม่ค่อยยุ่ง ไม่ค่อยสนใจกับญาติทางแม่ เหมือนกับว่าเพิ่นไปคอมเมนต์กับอีกคลิปหนึ่ง เพิ่นบอกว่า เพราะว่าหลานเว้าไทยบ่ได้เลย บ่เว้าไทย บ่เว้าอิหยังซี้นะ ว่าดีที่อีหล่าเว้าไทย เว้าหยัง แล้วก็คุยกับตากับยายจั่งซี้นะ เพิ่นว่าจั่งซั้น
จ้ะ
เพิ่นก็เลยว่าดีที่อีหล่ามาสุงสิงกับครอบครัวแม่
ก็เหมือนคุยได้แบบเนี้ย
เออ แล้วแม่ก็หัดให้เว้าจั่งซี้นะ ก็นี่ล่ะอีกสาเหตุหนึ่ง เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่แม่หัดให้หนูเว้าไทย
สิได้เว้าได้ เพราะว่ากรีกก็พูดได้ ก็สิเว้าครอบครัวทางนั้นไทยก็ แล้วอีสานก็เว้านำตากับยายจั่งซี้
แม่น มันก็เป็นผลดีกับตัวหนู แม่น อย่างแรกเลยคือเป็นผลดีกับตัวหนู อย่างที่สองก็คือเป็นผลดีกับคุณตากับยายกับคนทางนั้น เพราะว่าหยัง เพิ่นบอกว่าหลานเพิ่นบ่เว้าก็ญ้อนหยัง เว้าบ่ได้แม่นบ่ หลานเพิ่นเว้าบ่ได้ เวลาไปพุ้นบ่สุงสิงก็ญ้อนหยัง เพราะว่าพูดไม่เป็น ไม่รู้จะไปคุยกับใคร ถ้าสมมุติ เอ้า หนูเว้าบ่เป็น แล้วหนูอยากไปบ่ เอ้า ไปไทย หนูเบื่อบ่ลูก
บ่มีผู้ใดอยากไปดอกประเทศที่เว้าภาษาบ่ได้ เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนไม่รู้จักใคร แบบเนี้ย
บ่รู้จักไผ แล้วคุยอิหยังก็บ่ได้
ไม่รู้เรื่องอะไร จักแม่นเขาเว้าพื้นบ่จั่งซี้
<laughs> ห่วงแต่คนสิเว้าพื้น
บ่ ก็หมายถึงไง ถ้าสมมติเราไปประเทศอื่นแบบเนี้ย
ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร เราฟังไม่รู้เรื่อง แล้วมันบ่เป็นตาอยู่แม่นบ่
แม่น
ก็เลยเป็นว่า ก็เลยเป็นบ่อยากไป พอได้ไปแล้วก็บ่ม่วน เออ บ่ม่วน บ่สนุก แล้วไป ก็คือจั่งเพิ่นว่านั่นแหละ อยู่คือจั่งอยู่แต่โตจั่งซี้นะ ไปเพราะว่าต้องไปซื่อๆ แม่นบ่ แต่หนูอะ หนูล่ะ
ไปเพราะว่าคุยได้
เพราะว่าอะไร
ก็อยากไปหา
ไปเพราะว่าอยากไปใช่ไหมไป
ใช่
ไม่ใช่ไปเพราะว่าต้องไปใช่ไหม
แม่น
แล้วดีบ่ที่แบบไปแล้วหนูคุยรู้เรื่องรู้หยัง
ก็ดี
ก็คือ สิว่าจั่งใดล่ะ
บ่ฮู้สิว่าจั่งใดแล้วแม่นบ่
ก็คือมันก็แล้วแต่ล่ะเนาะ แล้วแต่ครอบครัว บ่แน่ดอก แม่เพิ่นอาจจะสอนอยู่ แต่ว่าเด็กน้อยถ้าเขาอยู่แต่ทางนี้ แล้วเขาบ่ได้ใช้ บ่ได้เว้า เขาก็อาจบ่อยากเว้า
แม่น
แล้วก็ พ่อแม่เขาเจ้าอาจจะบ่เคร่งครัดนำล่ะ อาจจะแบบบ่ว่า เออ หนูต้องเว้าหรืออิหยังเด้อ จั่งซี้ หรือว่าหางเทื่อเขาเจ้าอยากให้เว้า เขาเจ้าเว้านำ แต่เด็กน้อยก็บ่เว้าก็ได้ จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ มันก็แล้วแต่เด็กน้อยนำล่ะ เด็กน้อยอยู่นี่หาลางคนนี่ ยามพ่อแม่เว้าภาษาไทยนำจั่งซี้ อยากอายเด้ ไปโรงเรียน ไปทางนอกบ่เว้าไทยนำพ่อนำแม่ก็มีเด้
แม่น
แม่นบ่ หนูเคยเห็นบ่
รถไฟ
หนูเคยเห็นบ่ มีเด้ มีหลายคนแบบออกไปทางนอกแล้ว คนรู้จักกันจั่งซี้ เขาเจ้าสิบอกว่า อุ้ย ออกไปทางนอกบ่ยอมเว้าไทยนำเลย มันมีแต่เว้านั่น เฮาถามเป็นไทยมันก็ตอบเป็นภาษาฝรั่งจั่งซี้นะ
แม่น
แฮ่งเด็กน้อยผู้ชายแฮ่งน้อย แม่น น้อยที่สิเว้าไทย ส่วนมากเขาสิเว้าแต่ภาษาฝรั่ง แม่น แต่อีหล่าเด้
เว้าได้หมด
เว้าหมดแม่นบ่ แฮ่งดีแม่นบ่
แม่น
ไปไสผู้ใดก็บ่รู้เรื่องนำ เว้าหยังก็ได้ว่าติ
แม่น
แฮ่งได้หลายภาษา ไปอยู่หม่องหนึ่งก็เว้าภาษาหนึ่ง ไปอยู่หม่องหนึ่งก็เว้าภาษาหนึ่งว่าติ
แม่น
ตอบแต่แม่นแต่อื้อนี่บ่
ก็ไม่รู้จะว่าอะไร
ให้แต่แม่เว้า
มันก็ไม่มีอะไรจะพูดไง
โอเค
แม่ก็พูดไปหมดแล้ว
แม่พูดไปหมด เพราะหนูไม่พูดไง แม่ก็เลยพูด โอเค ก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ ใช่
ก็คือกันนั่นแหละ ก็แต่อีตนเด็กน้อยแหละ พอเด็กน้อยเว้าบ่ได้ ก็บ่อยากไป
แม่น ก็เบื่อก็หยัง
ตากับยายอยากคุยนำ อยากเล่นนำก็เล่นบ่ได้ ก็คุยกันบ่รู้เรื่อง ก็เลยกลายเป็นห่างเหินกันไปเลย แบบเนี้ย ก็เลยกลายเป็นไม่สนิทสนม ประมาณนั้นแหละจ้ะ แต่ว่าก็เนาะ ก็แล้วแต่ครอบครัวเพิ่นแหละ ขอบคุณที่คอมเมนต์มา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จบแบบหัวๆ <laughs> อีหล่าบ่ซอยแม่เว้าเลย
บ่มีหยังสิเว้านะ แม่เว้าเบิดละ